เห็นเพื่อนๆประสบปัญหากันเยอะมากนะคะ ตามเพจการใช้รถต่างๆเนาะว่าไปเจอปากกาลูกลื่นแบบนี้เลอะตามเบาะนะ ก็เดี๋ยววันนี้จะมาสาธิตให้ดูพร้อมๆกันนะว่า เราสามารถใช้ตัวผลิตภัณฑ์จากโค้ชเคมีตัวนี้นะ ที เอ็กซ์ นะคะ ในการเอาพวก ปากกาลูกลื่นแบบนี้ออกจากเบาะได้หรือเปล่านะ ก็เดี๋ยวเราจะทำ test กันในบริเวณตรงนี้เนาะ ก็อันนี้เป็นเบาะที่ทางร้านมาใช้ในการทำ test นะ อันนี้ติก็จะลองขีดให้เพื่อนๆเห็นกันสดๆเลยนะคะว่า พอขีดลงไปบนเบาะเนี่ยเราสามารถที่จะเคลียร์คราบพวกนี้ออกได้ดีไหมเนาะ ก็เดี๋ยวขออนุญาต masking tape ไว้เฉพาะส่วนนิดนึงเนาะ ส่วนที่มีการทำและไม่มีการทำนะ เพื่อนๆจะได้เห็นความแตกต่างนะคะ ก็อันนี้เดี๋ยวเราใช้สำลีเนาะ แล้วก็ชุบกับตัวน้ำยานะคะ นี่ก็เท่าที่ทำเทสพร้อมกันตอนนี้ก็จะเห็นว่าตัวน้ำยามันก็ออกเลยง่ายๆอ่ะตัวน้ำยามันช่วยทำให้ปากกาคราบปากกาเนี่ยมันออกได้เลยง่ายๆแบบนี้นะคะ ก็ออกจนหมดเกลี้ยงแบบนี้เลยเนาะ ก็เดี๋ยวตีลองยกตัว marking tape นี้ออกเนาะ ก็จะเห็นว่าผลงานด้านซ้ายกับด้านขวาเนี่ยมันก็ชัดเจนนะคะว่าตัวน้ำยามันสามารถลบคราบปากกาออกมาได้มากเลยทีเดียวนะคะ ก็ถ้าหากเพื่อนๆนะเจอปัญหาแบบนี้นะคะแล้วอยากให้ทางร้าน จี ยู ของเรานะคะใช้ผลิตภัณฑ์นะในการที่จะช่วยลบคราบปากกาแบบนี้ออกได้นะคะก็สำรองคิวมาที่ทางร้านก่อนนะไม่ว่าจะเป็นทาง ไลน์ แอดนะคะ Facebook Messenger นะหรือทางโทรศัพท์นะคะก็เดี๋ยวทางร้านยินดีช่วยเอาออกให้ค่ะเราพบกันค่ะ